อืม วิ่งต่อไป ใช่ตำรวจ เออคือไอ้ตัวนี้ด้วย
ชิบหายไหม ตัวอะไรวะ อุ้ย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เขาเหมือนพี่บูมเลย
อ้าวกูอีกแล้วเรียบร้อย
<laughs>
ท่าปั่นแม่งปั่นแบบ
โอ้โห
ใครมันออกแบบท่าวะเคนจิ คุยหัวหมุนด้วยเฮีย เท่เฮีย อืม
โอ้ย
เหี้ยแค่ เหี้ยแค่เอ้ยกูเซียนอยู่อ่ะ เฮ้ยอย่างนี้มันพัฒนา
อุ้ย
มันพัฒนากรรม
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย เอามา ได้อยู่ตัวนี้
คาถาไหน โห ผมเพิ่งมาเล่นเวทอีกทีก็ตอนได้คาถาโหดๆแล้วอะ ต้องไปดูอะ ไปหาเซเลนเซเลนไม่มีขายอะ
เอาเลยลูกแม่ ถ้าเดินเขาตลก
มึงเห็นมันเดินด้วยเหรอวะ กูเห็นแม่งลอย
เออลอยเดินเนี่ย
เฮ้ยถวายกระดิ่งคืออะไรวะเฮียถวายไปแล้วคืออะไร
ถวายกระดิ่งเดี๋ยวนะมันฆ่า NPC ที่ไหนมา
เออในห้อง ไม่ได้ฆ่านี่
ก็มันจะขายของในร้านจะขายของดีขึ้น
เอ้า
ก็ไอ้ผู้หญิงตายป่ะชัวร์เลยที่บอกอ่ะ
ผู้หญิงไหนอ๋อ ไม่น่าใช่ต้องเก็บจากมันอะถ้างั้นอะ
เออ
ไอ้นั่นมันตายคือตายแบบไม่มีกระดิ่งตกเพราะเวลาส่วนมากเป็นบีซีตายจะ drop กระดิ่ง แต่พี่อาจจะไปอุโมงค์มาก็ได้ไปท่งไปถ้ำมาได้กระดิ่งมา
อ๋อเออไปฆ่าพวกบอสย่อยอ่ะ
อืม
ในอุโมงค์อ่ะพวกเนี้ย
ถ้าอุโมงค์ได้
เรียกว่า เออเรียกว่า dungeon นั่นแหละเออไอ้เหี้ยเรียกไม่ถูกไอ้สัส
เกาะมันตักวะนะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เดี๋ยวก็เพประโต
ที่อะไรคือกอปะตะ
หรอก
ไอ้เหี้ย แม่งสับแต่ละอย่าง
เวลาจะโหลดเกมต้องโหลดในเพประโตนะไหม
เปโต
เออโต
ของใครวะใครพูดวะ
ไออาร์ตไงเพประโต ไอสัตว์มึงร้องเงียบไปนะไอ้เหี้ยเวน
ตีบอสอยู่ไอ้ควาย
เอ้ยโอ้โหโอ้โหปากแจ๋วไอ้สัตว์เฮีย
เป็นไงนี่คือตัวอย่างไหมเวลาจะว่าต้องเนี่ยนี่คือตัวอย่าง
เฮีย
จะว่าอาร์ตเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วอันตราย
เหมือนนี้แม่งไม่ได้ฉีดยาไงปล่อยมัน
ดูแล้วแรกก็เอาไม่อยู่เนี่ยต้องระวังนะไม้รู้ป่ะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่าง
โอ้ผมเข้าใจเลย ผมเจอพี่ไปแล้วผมกลัวไปแล้วตอนนี้ โอ้
<laughs> ไอ้กูเซฟไม่ได้หว่าไอ้เหี้ยเสียงงานมันฮาว่ะ ไอ้ save ไรเหี้ยไว้ฟังตอนเครียด ตอนที่บอกแล้วแบบได้ยินเสียงอ่ะเดี๋ยวเอาจุยควาย
ไม่ตั้งลิงโทนนะ ตั้งเป็นลิงโทนแทน แบบลิงโทนเฉพาะอาร์ตอะ
อืม
ไอ้บอสเจอควาย บางทีมึงต้องหัดมองให้ออกนะว่าไหนคือเทียนอันไหนคือ item
อันนี้
เออกดแล้วมันจะกลับไปทางเข้า